สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะมารีวิวเป็น อ่า เป็นเครื่องบินบังคับนะครับ ก็คือเป็นยี่ห้อของ EACHINE นะครับ ในรุ่น เอฟ สิบหก Mini Falcon นะฮะอันนี้เป็น เอ่อสี่ Channel นะครับ ระบบไจโรหกแกนนะแล้วก็เป็นมอเตอร์ขับหลัง นะครับ ฟังก์ชันนะฮะรีโมท สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ระบบไจโรควบคุมการทำงานแบบหกทิศทาง อ่าแล้วก็ มอเตอร์ ก็คือเขาจะเหมือนเหมือนกับว่า จะบอกว่ามอเตอร์มันทนทานประมาณนั้นแหละนะครับอ่าแล้วอันนี้จะเป็น ชุดพร้อมเล่นก็คือ อาร์ ที เอฟ นะครับคือเป็นชุดพร้อมเล่นพร้อมเล่น อ่า ยู เอส บี Charger นะฮะก็คือพร้อมที่ชาร์จเป็น ยู เอส บี นะครับ โอเคนะฮะ ก็จะเป็นรีโมทแบบนี้นะครับสามารถปรับฟังก์ชันการบินได้นะฮะ มีระบบไจโรเปิดให้ให้เราบินแบบสอง step นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพามาทดสอบกัน นี่จะเป็นคู่มือนะครับ ครับก็จะมาในชุด พร้อมบินเลยนะครับประกอบมาแล้ว นะครับ เป็นสี่ Channel นะฮะ มี aileron มี อ่า up down นะครับ มอเตอร์ขับหลัง เป็นทรง เอฟ สิบหก นะสวย นะครับวัสดุเป็น อี พี พี นะครับซึ่งเป็นเป็นโฟมฉีดเหนียว ด้านหัวมันจะเป็นลูกยางนะครับกันตกกระแทกเงี้ยปุ๊บปุ๊บมันก็จะ ซับแรงนะครับหัวไม่หัก มีไขควง มี แบตเตอรี่สายชาร์จ มีชุดล้อ แต่ผมบินก็จะไม่ได้ใส่ล้อนะครับ เพราะว่าพื้นที่แบบนี้ไม่สามารถที่จะใส่ล้อ ขึ้นบินได้นะฮะ นะครับรีโมทคอนโทรล เป็นชุดพร้อมบิน แบตเตอรี่สองก้อนนะครับผม ใส่ถ่านสี่ก้อนนะครับสำหรับวิทยุ หรือรีโมทคอนโทรล ครับอ่าแล้วก็ แบตเตอรี่ก็ใส่ในตำแหน่ง ด้านหัว นี่นะครับ ปึ๊บ มันจะทำงานทันทีเลย นะครับ พอใส่ปุ๊บมันก็จะทำงานเลย ซึ่งมันพวกนี้ไม่ไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราพร้อมบิน ใส่แบตเตอรี่เสียบสายแล้วปุ๊บระบบมันทำงานแล้วนะครับเอาเครื่องบินวางไว้ก่อนจากนั้นเปิดรีโมทนะครับ โยกขึ้นลงจับสัญญาณนี่ลองขยับดูนะครับเห็นไหมนะฮะเป็นระบบ servo นะครับอันนี้เป็น aileron อันนี้ up down นะฮะ อันนี้ gyro เปิด ในโหมดสูงสุดคือ step ที่สองนะครับทำงานยังไงนี่นะครับสังเกตนะ เนี่ย มันจะขยับตามเราเวลาเครื่องบินมันเอียงหรือแก้เสียทรงเงี้ยครับ จะทำให้เครื่องบินไม่เสียทรงเวลาบินนะฮะ แล้วก็มีโหมดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดนี่อันนี้ปิดไจโรมันจะไม่อะไรเลยนะ คือจะบินเล่นท่าตีลังกาม้วนหัวอะไรได้หมดเลยนะครับ โอเค พื้นที่แบบนี้ใส่ล้อวิ่งไม่ได้นะครับพุ่งเอา ไปทางนู้นดีกว่านะฮะ เสียงดังนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นม้วนหัวให้ดูเลยนะฮะ ถ้าบินเล่นท่าก็ต้องปิดไจโรนะครับ เนี่ยนะฮะ มันก็จะหมุนได้ พอหมุนควงแล้วเราก็เปิดไจโร นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตกนะฮะ ถ้าไม่ชำนาญ ถ้าเปิดไจโรปุ๊บเราโยกสุดยังไงมันก็ไม่ควงนะครับ เนี่ยเลี้ยวสุดมันก็ไม่ควง ปุ๊บ แต่ถ้าเราปิดปุ๊บ นี่มันจะหมุนแบบนี้เลย นะครับ ขึ้นด้วยมือรับด้วยมือ อ่า ไปอีกรอบนึงนะครับผม แล้วควบคุมนะครับ พวกนี้จะ ไม่เกินสามร้อยเมตรนะครับ เนื่องจากตัวเล็ก แล้วก็ จะทำให้เรามองเห็นยากเวลาไปไกลๆ ในเรื่องของเสียงความเร้าใจก็ยังพอมีให้นะครับ สำหรับเครื่องบินลำเล็กขนาดนี้ โอ้บินดีนะครับ เร็ว ใช้ได้ นะครับ วนกลับมา <laughs> วนกลับมา ไม่พ้นนะครับ ติดกิ่งไม้ โอเค เดี๋ยวไปใหม่นะครับ เขินเขิน ฮึบ รับได้แล้วนะครับ ไม่เขินแล้ว โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ตัว เครื่องบิน เอฟ สิบหก Falcon Mini จาก EACHINE นะครับ ตัวนี้ก็ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แบตเตอรี่สองก้อน โอเคครับผม